สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้ตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆนะคะ จะพามาชมสวนกะหล่ำปลีค่ะ สวนกะหล่ำปลีทั้งหมดมี ยี่สิบ ต้นเองนะคะ แต่ก็เรียกว่าสวนได้เหมือนกัน <laughs> เพราะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ กะหล่ำปลีทุกต้นนะคะกำลังเริ่มจะงาม เริ่มจะห่อเป็นหัวแล้วนะคะ งามมากเลยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ ที่สวนผักของมอคค่าคุณย่านะคะ จะมีกะหล่ำปลี ยี่สิบ หัวตอนนี้นะคะ ก็ปลูกมาได้ประมาณสัก สาม สัปดาห์แล้วค่ะ ก็จะงามประมาณนี้ค่ะ ทุกต้นนะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ งามแบบธรรมชาติ งามแบบปลอดสารจริงๆค่ะ ทุกต้นงามมากเลยค่ะ มี ยี่สิบ ต้นนะคะ เลยมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะคะ จะมีประมาณนี้แหละค่ะ กำลังเริ่มงามกันนะคะ นี่นะคะ จะมี ยี่สิบ ต้นนะคะ ประ- ประโยชน์ของกะหล่ำปลีนะคะ ทานได้แบบ ถ้าเราปลูกด้วยไม่ได้ใส่สาร ไม่ได้ใส่อะไรใส่รดน้ำ แล้วรดน้ำอย่างเดียว แล้วก็พรวนดินเอาใจใส่ดูแลอย่างดีปลอดสารนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ จะมีกากใยอาหารเยอะ ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน และบำรุงสายตาได้ด้วยนะคะ จะมี ยี่สิบ ต้นนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้ดู แล้วก็จะมีสวนของกระเทียมและต้นหอมด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ แต่ปลูกด้วยใจจริงๆเลยค่ะ ทุกต้นนะคะ เอาใจใส่ดูแลอย่างดีเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ เริ่มงามแล้วนะคะ อันนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี มาชมด้วยนะคะ บรรยากาศดีๆ ชมสวนผักตอนเย็นๆ โอ้ย อารมณ์ดีจังเลยค่ะ อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาชมด้วย จะได้มี โอ้โห มันหน้าหนาว บรรยากาศดีๆ อารมณ์แบบ โอ้โห ชิลๆเลยนะคะ เป็นบรรยากาศต้นผักเล็กๆ แล้วก็สวนเล็กๆเองนะคะ แต่รู้สึกว่ามันมีความหมายกับเรามากเลย ที่เราปลูกเองอะนะคะ ปลูกเองจะรู้สึกว่ามีความสุข รู้สึกว่า โอ้ ทำไมเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยจะอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกคนให้มีความสุขด้วยนะคะ กับสวนผักของเรานะคะ ตอนเย็นๆของวันนี้นะคะ ก็เลยมาอัปเดตสวนผัก สวนกะหล่ำให้ชมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณ เอฟ ซี จริงๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วคุณมอคค่าของคุณย่า ก็จะพาทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ที่มีประโยชน์ อันนี้ประโยชน์ก็มีสั้นๆได้ใจความนะคะ คือทานผักแล้วมีประโยชน์ มีกากใยสูง พยายามทานผักเยอะๆกว่าเนื้อนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์จากผักแล้วก็ขับถ่ายง่าย ขับถ่ายคล่อง อารมณ์ดีด้วยนะคะ นี่คือสวนผักอารมณ์ดีค่ะ ทุกคน มีความสุขกับสวนผักมากเลยค่ะ อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขด้วยนะคะ เอากระหล่ำสวยๆ สวนผักสวยๆ ตอนเย็นๆมาฝากนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ พามาชมสวนผักสวนกระหล่ำนะคะ สวนกระหล่ำสวนผักปลอดสารของมอคค่าคุณย่านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณมากเลยค่ะ มีกระหล่ำสวยๆมาฝากด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นหัวหรอกค่ะ ก็แค่กำลังจะเริ่มแค่นั้นเองค่ะ แต่ก็รู้สึกมีความสุขนะคะ ขอบคุณและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ